สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องพันธะลวงท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็มพันธะลวงสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับนิยายชุดเสน่หานางรำมีทั้งหมดสามเรื่องคือเพลิงภูหมอกใต้เงาบุษบาและพันธะลวงอีกช่องทางนะคะที่ท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆหรือเรื่องอื่นๆของรสิตาเพียงพิณได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณและ Twitter รสิตาไรเตอร์พร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องพันธะลวงตอนที่ยี่สิบหกมาลินีเปิดตัวแฟนใครหลายคนอาจยิ้มรับหรือไม่ก็คงขัดเขินหากว่ามีสามีมารับถึงที่ทำงานทว่ามาทวีกลับเพียงเหลือบมองชายหนุ่มแล้วถอนหายใจซึ่งเธอรออยู่ที่โรงเรียนคนเดียวเช่นเคยเพราะรถบนภูมารับกัญญานันท์กลับไปแล้วพนักงานต้อนรับก็เลิกงานแล้วปัฐวิกรเห็นหน้าภรรยาของตัวเองก็ถึงกับขมวดคิ้วนอกจากคุณไม่เคยโทรหาผมเลยตอนที่ผมไม่อยู่แล้วคุณยังทำหน้าเหมือนไม่อยากเจอผมด้วยนะสองเขาตำหนิคนตัวเล็กทว่าอีกฝ่ายกลับยิ้มมุมปากลุกขึ้นสะพายกระเป๋าของตนคุณก็ไม่เคยโทรหาฉันเหมือนกันนะชายหนุ่มตาวาววับเมื่อหญิงสาวสวนกลับมาทันควันก่อนหน้านั้นคุณยังบอกว่าจะโทรหาผมอยู่เลยผมก็เลยรอรอให้คุณโทรมาทุกวันมาทวีมองคนที่กวนแบบหน้าตายแล้วขุ่นใจจนต้องกำหมัดแน่นระงับตัวเองไม่ให้ยกมือทุบเขาเข้าให้แถมอีกฝ่ายก็อายุมากกว่าเธอหลายปีทำแบบนั้นลงไปยิ่งไม่เหมาะสมเธอจึงเลือกเชิดหน้าเดินผ่านเขาออกไปข้างนอกแทนปัฐวิกรมองตามคนที่เม้มปากเดินกำหมัดตัวตรงแน่นก้าวไปอย่างกระแทกกระทันแล้วก็ยิ้มบางแปลกที่เห็นหน้าขุ่นเคืองของอีกฝ่ายแล้วเขาดันใจเต้นเสียอย่างนั้นนึกอยากจูบแก้มเนียนสวยป่องๆนั้นขึ้นมาร่างสูงใหญ่ตามหญิงสาวออกไปช่วยปิดประตูเหล็กให้เธอโดยที่มาทวียืนกอดอกหน้ามุยแล้วก็ตรงไปยังรถของเขาทันทีที่จัดการเรียบร้อยชายหนุ่มไม่ได้นึกเคืองกับกิริยานั้นของอีกฝ่ายทว่าพอเข้าไปนั่งในรถเขาก็ชะโงกเข้าไปจูบแก้มใสทันทีอืมคุณปาดเมื่อผละออกมาก็ยิ้มบางส่วนหญิงสาวได้แต่กุมแก้มของตัวเองและมองเขาด้วยสายตาบ่งบอกว่าไม่พอใจแต่ปัฐวิกรก็หันกลับมานั่งตรงแล้วออกรถทันทีคนฉวยโอกาสคุณเป็นเมียผมนะไม่ให้หอมแก้มเมียแล้วจะให้หอมใครล่ะชายหนุ่มมองทางขณะพูดด้วยน้ำเสียงอารมณ์ดีมาทวีเกือบจะสวนออกไปแล้วว่าก็น้องนุกของเขานั่นไง แต่ก็ห้ามปากตัวเองเอาไว้ เธอจะไม่พูดประชดประชันเหมือนเมียขี้หึงเด็ดขาด เพราะเธอไม่ได้หึงเขา ไม่ เธอไม่ได้หึงเขาเลยแม้แต่สักนิดเดียว เมื่อก้าวเข้าบ้านมาแล้ว เจอกับอาทิตย์นั่งอยู่กับบิดาของตน มาทวีก็ฉุกคิดขึ้นในใจว่าสิ่งที่เธอเดาอาจเป็นความจริง แม้ไม่ได้ดูออกว่าทั้งคู่สปาร์กกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ไม่แปลกที่ชายหนุ่มอาจจะสานสัมพันธ์กับพี่สาวเธอ เพราะทั้งคู่เต้นรำด้วยกัน ทั้งอาทิตย์ก็เป็นคนที่ครอบครัวเธอรู้จักเป็นอย่างดี ถ้าไม่ใช่แล้ว เขาจะมาทำไม สวัสดีค่ะ คุณพ่อ คุณอาทิตย์ เธอยกมือไหว้บิดาและชายหนุ่ม โดยปัฐวิกรเองก็ไหว้บิดาของเธอ สวัสดีครับ คุณสอง คุณปัด อาทิตย์ทักทาย พร้อมส่งยิ้มให้อย่างเป็นกันเอง แต่ก็ไหว้ปัฐวิกรด้วย เป็นไงมายังไงคะเนี่ย เธอถามเขาไปก่อนทันที เห็นว่าลูกหนึ่งชวนมาทานข้าวด้วยกัน บิดาของเธอเป็นคนตอบแทน ท่านดูไม่คิดอะไรมากนัก ในขณะที่มาทวีสบตาอาทิตย์ แล้วก็พยักหน้าให้เขาอย่างมีเลศใน อ๋อ แล้วนี่พี่หนึ่งไปไหนคะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะลูก เดี๋ยวคงลงมามั้ง คุณปัดคุยกับคุณพ่อกับคุณอาทิตย์ไปก่อนนะคะ สองขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อน เมื่อบิดาตอบมาอย่างนั้น เธอก็รีบเคลียร์สามีตัวเองทันที เพราะอยากรีบขึ้นไปถามพี่สาวข้างบนก่อน ที่อีกฝ่ายจะลงมาเสียก่อน ร่างอรชรเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว โดยไม่รอฟังคำตอบจากปัฐวิกร ปล่อยให้เขายืนงงอยู่อย่างนั้น ก่อนที่จะหันไปยิ้มบางให้กับพ่อเลี้ยง แล้วนั่งลงที่โซฟาอีกตัว จะเปิดตัวแฟนใหม่ใช่ไหมเอ่ย คนถาม เอามือไพล่หลัง ยืนหน้าใส คนที่เพิ่งก้าวออกจากประตูห้องนอนมา ทำเอาคนเป็นพี่ถึงกับสะดุ้งเบาๆ โอ๊ย ยีสอง อยู่ๆก็โผล่มา มาลินีหันมาทำตาดุใส่น้องสาว แน่ ทำดุกลบเกลื่อน ตอบมาซะดีๆ มาทวีไม่มีทีท่ากลัวอีกฝ่ายแต่อย่างใด ทั้งยังยักคิ้วให้อีกด้วย แค่ชวนเขามา เธอก็คิดว่าเขาเป็นแฟนฉันหรือไง ทั้งที่พูดเสียงเข้ม แต่มาลินีหน้ามีสีระเรื่อและหลบตา ทำให้คนที่จับตาดูอยู่แล้ว ยิ้มกว้าง ก็มันไม่มีเหตุผลที่อยู่ๆ พี่หนึ่งจะชวนคุณอาทิตย์มา แล้วพี่หนึ่งก็บอกไว้แล้วด้วย ว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกทุกคน พอชวนผู้ชายมาบ้านแบบนี้ มันใช่เลยค่ะ มาลินีจ้องหน้าเธออย่างหงุดหงิด แล้วสะบัดหน้าก้าวหนีทว่ามาทวีรั้งเธอเอาไว้ พี่หนึ่ง พี่หนึ่งอยากมีใครสักคนใช่ไหมคะ เท้าของมาลินีชะงักกึก แต่ไม่ได้หันกลับมา เธอจึงพูดต่อ วันนั้นที่ห้องสอง พี่หนึ่งได้ยินใช่ไหม ไหล่บางเกร็งอย่างเห็นได้ชัดทำเอาคนถามชักหน้าร้อนขึ้นมาเหมือนกันได้ยินแล้วมันวิววิวรู้สึกเปลี่ยวใจละสิคนฟังหันกลับมายกมือชูแล้วว่าใส่ทันทีขณะที่มาทวีแกล้งสะดุดหากก็หลบได้ทันพร้อมกับยิ้มขำท่าทางของพี่สาวใบหน้าสวยแดงระเรื่อแถมยังทำหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอีกต่างหากเด็กบ้าพูดบ้าอะไรเนี่ยมาลินีไม่ยอมรามือเมื่อน้องสาวยังหัวเราะไม่หยุดพยายามไล่ตีอีกฝ่ายจนได้มามานี่เลยนะมาให้ตีซะดีๆโอ๊ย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 พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะสองล้อเล่นค่ะล้อเล่นเหรอเธอแกล้งล้อฉันต่างหากล่ะคนเป็นพี่สะบัดมือออกจากน้องสาวด้วยความขุ่นเคืองใจแล้วกอดอกฉับทำไมเธอมีสามีไปแล้วฉันจะมีคนของฉันบ้างไม่ได้หรือไงมีแค่เธอเหรอที่มีสิทธิ์มีความสุขอยู่คนเดียวเมื่อได้ยินอีกฝ่ายพูดออกมาแบบนั้นมาทวีก็น่าเสียเธอยังฝังใจกับคำพูดของพี่สาวที่บอกว่าเธออยู่อย่างสบายแต่อีกฝ่ายกดดันมาตลอดตั้งแต่เด็กสองไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะหญิงสาวเอ่ยเสียงอ่อยเธอกับมาลินีไม่เคยได้เคลียร์เรื่องนี้กันอย่างจริงจังเพียงแค่อีกฝ่ายพูดคุยกับเธอปกติและยังต่อล้อต่อเถียงกับเธอเหมือนเดิมมาทวีก็สบายใจขึ้นและไม่อยากพูดถึงขึ้นมาให้พี่สาวหงุดหงิดใจทว่าพอมาลินีเอ่ยเปรียบเทียบอีกครั้งเธอก็รู้สึกเสียใจสองก็แกล้งพี่หนึ่งเหมือนทุกๆครั้งนั่นแหละค่ะสองอยากให้พี่หนึ่งมีใครสักคนอยู่แล้วพี่หนึ่งก็รู้อยู่ดีเรื่องคุณปัดสองเองก็เคยบอกว่าจะจัดการให้หยุดพูดหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วมาลินีดุน้องสาวทว่าเสียงเบาลงเมื่อเห็นอีกฝ่ายหน้าเศร้าตาสลดลงอย่างน่าสงสารพี่หนึ่งยังโกรธสองอยู่ไหมคะมาทวีถามเสียงเศร้า เรื่องคุณปัดกับฉันยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฉันเข้าใจดีที่บอกให้เธอเลิกพูดเพราะเธอแต่งงานกับเขาแล้วใครมาได้ยินเข้ามันจะไม่ดีพี่สาวเอ่ยน้ำเสียงเรียบแต่ก็ยังกอดอกวางมาดดุอยู่เหมือนเดิมมาทวีพยักหน้ารับสีหน้าหงอยลงแล้วเรื่องของเราล่ะคะอะไรอีกล่ะคนถามดูหงุดหงิดและไม่เข้าใจจริงๆว่าเธอต้องการสื่ออะไรเรื่องที่สองทำให้พี่หนึ่งต้องกดดันต้องขยันเรียนแล้วก็ต้องทำงานดีๆรับราชการเป็นหน้าเป็นตาของทางบ้านน้องสาวพูดเสียงเบามองเห็นน้ำในตาใสๆเริ่มคลอขึ้นมาทำให้มาลินีอึ้งไปชั่วอึดใจแล้วถอนหายใจยาวไม่คิดว่ามาทวีจะเก็บสิ่งที่เธอพูดตอนโมโหไปคิดฉันก็พูดไปเพราะโมโหแค่นั้นเองเธอพยายามบอกให้อีกฝ่ายไม่ใส่ใจถ้าพี่หนึ่งไม่รู้สึกพี่หนึ่งไม่พูดออกมาหรอกค่ะ คนเป็นพี่สาวถอนหายใจซ้ำ สุดท้ายก็ต้องยื่นมือไปจับแขนน้องสาวเบาๆ และบอกอย่างจริงจัง มันก็แค่ความคิดแบบเด็กๆ ที่ฉันรู้สึกเวลาน้อยใจที่เห็นคุณพ่อคุณแม่ตามใจเธอก็แค่นั้นเอง แล้วเธอก็รู้ดีว่าฉันไม่เห็นด้วยที่เธอจะเป็นนางรำ เพราะมองว่ามันไม่มั่นคง เลี้ยงตัวเองไม่ได้ในยุคสมัยนี้ มาทวีหน้าเศร้าลง น้ำตาเอ่อคลอมากขึ้น แต่ฉันเองก็เป็นคนนิสัยแบบนี้ ฉันชอบเรียน ชอบเป็นที่หนึ่ง และฉันก็ชื่อหนึ่ง ตอนเด็กๆก็คิดแต่แบบนั้น แต่ในขณะที่ฉันต้องคร่ำเคร่งเรียนหนังสือ แล้วก็สอบยังยากลำบาก เธอกลับเรียนสบายๆ สอบได้ที่เท่าไหร่ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ตำหนิอะไร ฉันก็เลยอิจฉาแบบเด็กก็เท่านั้นเอง พูดไปแล้วก็มองหน้าน้องสาวด้วยแววตาดุอีกครั้ง อย่าทำเหมือนฉันเป็นพี่สาวใจร้ายสิ ฉันไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเธอสักหน่อย เรามีทางเดินกันคนละทาง เธอชอบแบบหนึ่ง ฉันก็ชอบอีกแบบหนึ่ง มาทวีเริ่มกระพริบตาทีๆ ไล่น้ำในดวงตาของตัวเองให้บางลง พร้อมสูดน้ำมูกเบาๆ หลังได้ฟังความในใจจากพี่สาว ฉันจิกกัดเธอ ก็เพราะฉันเป็นคนพูดแบบนี้ จะให้ฉันพูดหวานๆกับเธอ ฉันไม่ชิน สองรู้ค่ะ พี่หนึ่งเป็นพวกจู้จี้จุกจิก ขี้บ่น ยายสอง นี่ฉันกำลังอยู่ในโหมดซึ้งกับเธออยู่นะ มาลินีถลึนตาใส่น้องสาวทันทีที่อีกฝ่ายเอ่ย ราวกับกวนโมโห ทว่ามาทวีกลับยิ้มให้พร้อมกับน้ำตาที่ยังหลงเหลืออยู่ สองก็ชอบล้อชอบกัดพี่หนึ่งแบบนี้เหมือนกัน มันชินแล้วนะคะ เธอนี่มันจริงๆเลย สรุปแล้วไม่โกรธสองเรื่องนั้นจริงๆใช่ไหมคะ ก็ใช่นะสิ ฉันโตจนหมาเลียก้นไม่ถึงแล้วนะ จะมัวไปคิดเรื่องนั้นอยู่ทำไม ที่พูดไปในวันนั้นก็แค่โมโห ทุกอย่างมันก็เลยผุดออกมาหมด มัทวีฟังเสียงแข็งๆ พร้อมมองหน้าค้อนๆของพี่สาว แล้วก็ยิ้มกว้าง ก่อนจะกุมมือตัวเอง ทำท่าเคิม โอเคโอเค สรุปคือพี่หนึ่งไม่ได้อิจฉาสอง แต่ว่าถูกตาโดนใจคุณอาทิตย์ ช่วงนี้พอดีก็เลยพามาบ้าน ย่า จากนั้นก็ขยับตัวเข้าไปกระซิบใกล้ๆอีกฝ่าย ขณะที่มาลินีเอนหน้าหนีขมวดคิ้ว นั่นไง ยอมรับแล้วว่าพาคุณอาทิตย์มาเปิดตัว พูดจบแล้วก็กระโดดหนีพี่สาวไปไกล ในระยะที่แขนของอีกฝ่ายเอื้อมไปไม่ถึง และมาลินีเองก็ตีน้องสาวไม่ทัน จึงได้แต่สะบัดหน้าหนี เดินไปยังบันได ขณะได้ยินเสียงของมาทวีตามหลังมา สองยินดีด้วยนะคะ มีเซนส์ว่าคุณอาทิตย์เหมาะกับพี่หนึ่งมากๆ เมื่อพร้อมหน้าพร้อมตากันที่โต๊ะอาหาร แม่เลี้ยงก็เป็นคนเปิดประเด็น เพราะพอจะเดาได้จากการที่ลูกสาวคนโตแย้มเอาไว้ แถมยังแอบมากระซิบเมนูพิเศษให้ท่านสั่งกับแม่บ้านอีกด้วย นั่นหมายความว่าเป็นโอกาสพิเศษจริงๆ ว่าไงจ๊ะลูกหนึ่ง วันนี้มีอะไรเอ่ย ให้แม่สั่งแม่บ้านจัดเมนูพิเศษเชียว แต่ละคนหันมองหน้ามาลินีทันที รวมทั้งอาทิตย์ด้วย เพราะชายหนุ่มไม่รู้ว่าอีกฝ่ายตั้งใจชวนเขามาทำอะไร หญิงสาวบอกเพียงว่าตั้งแต่ที่บิดามารดาออกปากชวนครั้งที่แล้ว เขาก็ยังไม่ได้มาบ้านนี้เลย เพราะฉะนั้นควรจะมาบ้าง เพื่อให้พวกท่านเห็นว่าเขาใส่ใจในคำพูดของท่าน มาลินีนิ่งเงียบไป หายใจเข้าจนเต็มปอด ก่อนที่จะพูดเสียงดังฟังชัด ที่หนึ่งอยากให้ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันนี้ เพราะว่าเราทุกคนกำลังจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ละคนนิ่งอึ้งราวกับกำลังตรึกตรอง โดยเฉพาะอาทิตย์ แล้วชายหนุ่มก็หลุดพูดขึ้นมาอย่างลืมตัว ทำให้ทุกคนหันมองหน้าเขา คุณ คุณไม่เห็นบอกผมว่า อาทิตย์เงียบลง พอรู้สึกตัว แล้วเหลือบไปมองทางพ่อเลี้ยงสลา ก่อนทุกคนสบตากับท่าน แล้วก็รู้สึกผิดอย่างบอกไม่ถูก เมื่อขยับไปอีกนิด ก็เจอกับสายตาของแม่เลี้ยงที่มองอย่างอยากรู้อยากเห็น เออ เออ ผม ผมขอโทษครับ พ่อเลี้ยง แม่เลี้ยง ชายหนุ่มยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทันที ที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรก คุณอาทิตย์ไม่ผิดหรอกค่ะ หนึ่งเองที่ขอร้องเขาเอาไว้ แต่ตอนนี้หนึ่งเห็นว่าควรจะบอกคุณพ่อคุณแม่เอาไว้ เพราะเราเองก็เริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นแล้วนะคะ มารินีเตรียมคำพูดมาแล้วอย่างดี จึงพูดได้พร้อมใบหน้านิ่ง ไม่ติดขัด ในขณะที่อาทิตย์หน้าแดงกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แต่พยายามสบตาผู้ใหญ่เข้าไว้ ให้รู้ว่าเขาจริงใจ เอาเถอะเอาเถอะ ไม่ต้องเกรงหรอกอาทิตย์ เราก็เห็นกันมานาน ผู้ใหญ่ก็รู้จักกันดี ถึงจะบอกช้าหน่อย ก็ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ต้องดูกันก่อน ถึงจะจริงจังได้ มาบอกตอนนี้ก็หมายความว่ามั่นใจกันแล้วทั้งสองคนใช่ไหม ในที่สุดพ่อเลี้ยงก็เอ่ยขึ้น มาลินีกับอาทิตย์ต่างก็รับคำทันที อย่างไม่มีกระอักกระอ่วน พ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงจึงยิ้มให้กับคนทั้งคู่ ทำให้บรรยากาศบนโต๊ะอาหารผ่อนคลายลง มาทวีแอบยกนิ้วให้กับพี่สาว ซึ่งนั่งข้างกันใต้โต๊ะ แล้วก็โดนอีกฝ่ายบิดหลังมือเบาๆ จบตอนที่ ยี่สิบหก มาลินีเปิดตัวแฟน ในนิยายเสียงเรื่องพันธะลวง อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ